ขอขอบใจทานผู้ใหญ่ใจดีครับที่ว่า อ่าส่งเงินมาให้เราได้สลอง หนึ่งหมื่นซับ เย่
เย่เด้อเย่เด้อ
เย่ไหม
เย่
นี
ซัมเซอ่
ชมเซ
ร์
ย เลย อู้ มีกุ้งปิ้งนะปิ้งกุ้งแล้วก็มีหมึกหมึกลวกแล้วก็ปลาแซลมอนนะแซลมอนแล้วก็นี่เลย อ่ะปอนเมียซะ ปอนเมีย
ข้อยมักเวลาเจ้ายิ้มทุกอย่างมันสดใสรอยยิ้มของเจ้าน่าฮักเฮ็ดให้ข้อย
กราบสวีดัสสวัสดีสวีไดสบายดีนะจ๊ะ นี่ <laughs> นะทุกคนซึ่งว่าวันนี้ครับเป็นวันที่แบบ โคตรอิ่มเลยนี่ <laughs> ยังยัง แล้ววันนี้นะพิมพ์ และครอบครัวจะได้สลอง ยอดซับหนึ่งหมื่นซับนะจ๊ะ <laughs> ซึ่งว่าเป็นยอดซับที่แบบโคตรสู้มานานเลยนะทุกคนนะสามปี สามปี เป็นสามปีที่แบบ รอคอยมานานมากๆครับวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วสำหรับ หนึ่งหมื่น ซับแรกนะทุกคน ถือว่าเป็นยอดซับที่แบบ สู้มานานมากครับวันนี้ก็สำเร็จไปแล้วแล้ววันนี้พิมพ์จะมาสลอง หนึ่งหมื่น ซับ หนึ่งหมื่น ซับนะทุกคน ซึ่งว่าวันนี้ก็เกี่ยมอาหารแล้วนะเราก็ไปออกตลาดมาแล้วซึ่งวันนี้ก็จัดเมนูมาไล่เลยครับทุกคนครับนี่ครับ นี่ นี่นะ นี่นี่นี่มีอาหารเกาหลีด้วยนะทุกคนนะ นี่ก็ว่าอะไรอ่ะกิมจิอ่ากิมจิ กิมจิทำเฮ็ดโดยคนเกาหลีหรือว่าทำโดยคนเกาหลีนะนี่ กิมจิแล้วก็ นี่ดูนะน่ารักไหมทุกคน นี่ครับ ปลาแซลมอน <laughs> แซลมอนจะว่าแซลมอนที่ว่าแพงมากนะทุกคน เป็นปลาแซลมอนที่แพงมากๆนี่ครับเป็นปลาแซลมอนที่แบบโคตรแพงกับขีดหนึ่งประมาณสองร้อยบาทนะ ขีดหนึ่ง แพงครับ นี่แล้วก็มีเนื้อครับทุกคนครับ มีเนื้อมีอะไรนะเพราะว่าวันนี้ เราจะทำเนื้อเออทำทำลาบลาบเนื้อ ลาบเนื้อแล้วก็ทำแกงอ้อมนะซึ่งว่าลาบเนื้อนี่ทำไมเราถึงทำลาบเพราะว่า เราเราอยากให้เรามีโชคมีลาภตลอดไปเพราะว่าคนลาวเราเชื่อถือกันไงทุกคน อ่าช่วงปีใหม่หรือว่ามีงานเทศกาลเนี่ยก็อยากต้องทำลาบนะ เพื่อเราเพื่อว่าเราจะได้มีโชคมีลาภอ่าแล้วก็นี่เลย ที่อยากกินมานานนะทุกคน นี่ ปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะ ปลาหมึก กุ้งอ่ากุ้งทะเลปลาหมึกทะเลบ่เป็นปลาหมึกน้ำคลองนะ <laughs> บ่เป็นกุ้งน้ำคลองอีกแล้วก็แซลมอนนี้ก็เป็นแซลมอนที่ว่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์เคยพูดในไลฟ์สดครับทุกคนครับเป็นแซลมอนที่ว่าสร้างตรงมาจากอ่ามหาสมุทรแปซิฟิก ผมเป็นผมเป็น อ่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามารอสลองนำกันนะทุกคนนะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบใจอ่าผู้ใหญ่ใจดีด้วยทุกคนนะที่ว่าอ่าให้การสนับสนุนอ่าในการ สลองยอดซับ หนึ่งหมื่น ซับของเราในมื้อนี้ก็ขอบคุณอ่าผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งหลายที่ว่าเพิ่นอ่าส่งเงินมาให้เฮาอ่าสลอง อ่าซื้ออาหารมากินใน หนึ่งหมื่น ซับในมื้อนี้ขอบใจหลายเด้อสาธุแล้วก็อย่าลืมเฮามากินอาหารพร้อมกันนะทุกคนนะวันนี้สลอง หนึ่งหมื่น ซับของซองคุณพิมพ์บ่าวลาวเนื้อ นะจ๊ะแม่น ของซองคุณพิมพ์บ่าวลาวเมืองเหนือนี่ไปรอถ้าหลังจากที่ว่าพิมพ์ครัวเสร็จแล้วเราไปกินอาหารพร้อมกันสลอง หนึ่งหมื่น ซับนะจ๊ะ อ้ายแสบตาทุกคน ตอนนี้ก็ ทุกอย่างเราคั่วเอาเองนะทุกคนนะซื้อมาแล้วก็มาคั่วกินเองสบายใจครับทุกคนครับนี่ นี่พิมพ์ก็จะทำผัด ผัดหมึกนะ หมึกผัดซอสหอย หมึกผัดซอสหอย ผัดรากผักชี นี่ นะ หมึกผัดซอสหอย ซอสหอยนางรม รากผักชี นะทุกคนซึ่งว่านี่ครับ กุ้งของเรานะ กุ้ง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 โอ้โหบอกเลยว่า สามสี่ปีแล้วทุกคนไม่ได้กินกุ้ง <laughs> กุ้งแล้วก็นี่ดูหมึกนะ โอ้โหดูทุกคนหมึกตัวใหญ่มาก หมึกแล้วก็ปลาแซลมอนแซลมอนนี่เราเราเราลวกน้ำร้อนแล้วนะ เพราะว่ามันมันไม่ค่อยสดไง นี่เดี๋ยวมารอดูตอนที่พิมพ์จัดจานแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ผัด ใกล้เสร็จแล้วครับ ผัดหมึก โอเคเดี๋ยวรอถ้าดูนะทุกคนนะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงวันนี้ก็สลองหนึ่งหมื่นซับนะจ๊ะ พรัมนี่ทุกคนดูไหมน่าแซ่บน่าแซ่บเป็นตาแซ่บนะทุกคน ปิ้งกุ้ง กุ้งปิ้งนะทุกคนนะบ่แม่นกุ้งน้ำข้องเลยเนี่ยนะ นี่เป็นกุ้งทะเลนะกุ้งทะเลที่ว่าสั่งตรงมาจากแอฟริกาเฮ้ย มาสมุทรแปซิฟิกเอ้ยแอฟริกาได้จังได นะ นี่ แต่แซ่บนะทุกคนนะ หอมหง่อยๆหอมหง่อยๆ กุ้งสลองหนึ่งหมื่นซับว้าย เป็นสิ่งที่ผมรอมานาน สามปี นี่ ว้าว <laughs> หอมมากทุกคน หอมหอมหอมปกติก็ จะกินแต่กุ้งแม่น้ำโขงไงคนช่วงนี้นะ นี่ก็ได้กินกุ้งทะเลส้มใจแล้วครับทุกคนครับจะจัดแบบเน้นๆจัดเน้นๆเลย หิวมาตั้งดน นะ ว้าวทุกคนดูนะ <laughs> สลองหนึ่งหมื่นซับของเราในวันนี้นะ มีอาหารทั้งอาหารอาหารลาวแล้วก็นี่เลย อู้ มีกุ้งปิ้งนะปิ้งกุ้งแล้วก็มีหมึกหมึกลวกแล้วก็ปลาแซลมอนนะแซลมอนแล้วก็นี่เลย ผัดผัดหมึกใส่ซอสหอยนะทุกคนนะแล้วก็มีกิมจิ นี่ต่อโดยลาบนะทุกคนนะลาบสูตรคุณพิมพ์ครับลาบนี้จะตอนใหญ่ๆนิดนึง แล้วก็แกงเนื้อครับทุกคนครับโอ้โหแกงอ่อมนี่แทนคุณ
สบายดีก่อนสบายดี
สบายดี ทุเด้ลูกทุกัน
สบายดี
โดยยิ้มยิ้มงามยิ้มงาม นี
อูดูเดอูเด
่ อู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  เย่
เย่เดเย่เด
เย่ไหม
เย่
นี
สมเช่
สมเซ
ย
ย
สมเชย
นะเดี๋ยวเรามากินพร้อมกันนะทุกคนนะสลองหนึ่งหมื่นซับของซองคุณพิมพ์บ่าวลาวเมืองเหนือนะจ๊ะ โอเค let's go วู้ <laughs> มา
โอเค ไปไปไป
ทุกคน ลุย อืมกินยังก่อนวะ
ล้างล้างล้าง
<laughs> ดีใจนะทุกคนนะอ่าก็เดินบัดกับพวกเฮากับซ่องคนกับข้อขอบใจนะทุกคนนะไล่แมงวันเนี่ยไล่แมงวันเนี่ยเออ
ใจ
แต่ว่าขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ว่าติดตามพวกเรานะแล้วก็ข้อขอบใจทานผู้ใหญ่ใจดีครับที่ว่า อ่าส่งเงินมาให้เราได้สลอง หนึ่งหมื่นซับอ่าซึ่งว่าหนึ่งหมื่นซับนี้ก็คือของทุกคนนะทุกคนนะเพราะว่าเราคือครอบครัวเดียวกันไงขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
ใจ
มา
ขอบใจก่อนทุๆก่อนทุก่อนท
ลุยจ้า
ุ
พ่อกินกุ้งกันนะ
กินกุ้งก่อนสิ
กุ้งกุ้ง
เตีย
อือหือ ไม่ได้สัมผัส รสชาติกุ้งมานานนะทุกคนนะ
นานบ่เคยสัมผัสเลยมัน
<laughs> แซลมอนแซลมอนนี่ แซลมอนนี่ลวกนะนะทุกคนนะ เพราะว่าผมกินกินเผ็ดบ่ได้อ่ะ อืม
แมงวันลูกปัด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 แมงวันเลย
มาครับทุกคนครับ อืม
นั่งลง
แกงร้อนๆครับทุกคน โอ้แมลงเยอะนะแมลงวันเยอะครับ นี่ กุ้งลวก อืมหมึกลวก
มามาไหมลูกมามาไหม
ลองลูกจับเผ็ดเด้อ ต้องใส่ตามเคยแล้วครับทุกคนครับ ต้องได้เปลี่ยนกันกินนะเพราะว่าน้องแทนคุณซนไง น้องแทนคุณดื้อนะ เดี๋ยวพิมพ์จะกินก้อนครับ <laughs> ซึ่งว่ากุ้งกับอ่าเมื่อนี้เราแบ่งไว้ให้ครอบครัวหมดแล้วนะทุกคนนะ เราแบ่งกันแล้วครับ
อ๋อเราไม่เอาปลาให้กินเอาปลาให้กินนะ นั่งลงนั่งลงนั่งลงแม่เอาปลาปลาให้กิน
ซึ่งว่า
มาชิ
ต้องขอบใจจริงๆครับทุกคนครับที่ว่าติดตามพวกเรานะ ถ้าทุกคนไม่ติดตามก็พิมพ์ก็คงจะไม่มีวันนี้นะทุกคนนะ ขอบคุณจริงๆครับ พิมพ์ก็ พวกเราก็ไม่มีอะไรจะให้หรอกครับ มีแค่ความรักและความจริงใจนะทุกคนนะมอบให้ทุกคนครับ อืม ข้าวเหนียวกินกับลาบนะทุกคน อืม มาทุกคนลุยกันต่อนะน้องแทนคุณไปอยู่กับคุณยาย
ไม่เท่าบ่ทัน
แม่เท่า อือหือ อร่อยมากๆครับทุกคนครับแซ่บอะยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กิน <laughs>
คุณแม่สุริยาก็ซอบ ซอบกินพันเอานะทุกคนนะ แต่ผมนี่กินแบบสดๆแบบเรียวๆครับ กุ้งหอมมากครับทุกคน คือกุ้งและปลาหมึกนะทุกคนนะเป็นเครื่องทะเล เราไม่ได้กินมานี่ สามเดือนสามปีปลายเนาะหลังจาก ตั้งแต่มีโควิดแหละครับทุกคนนะไม่ได้กินนะ อันนี้คือความจริงนะไม่ได้โกหกอะไรนะคือไม่ได้กินมาสามปีกว่าแล้วครับทุกคนครับ
บ่กล้าสิซื้อกินเลย
อืม นี่ แซลมอนครับทุกคนครับ แซลมอนนี่มาจาก แปซิฟิกมหาสมุทรแปซิฟิกนะ เอาปอนเมียซะ ปอนเมีย
ข้อยมักเวลาเจ้ายิ้มทุกอย่างมันสดใส รอยยิ้มของเจ้าน่าฮักเฮ็ดให้ข้อย
นะคนนะ
นี่มันจำน้ำพีให้กิน
<laughs> แซลมอนจำจำเจียวเพียจำน้ำเพียนะคุณนะ ไม่ว่าไม่ได้โรแมนติกกันมานานหลายปีแล้วไงคนเวลามาทำก็จะออกเขินๆ
อื
มีความสุขมากนะคนนะวันนี้เนาะได้กินของอร่อยๆแบบน่าใจแบบบ่คิดแบบอีปอนพัวจ้างหน่อย
ปอนกิมจิเนี่ย
นะทุกคน นะ
อืม
แบบน่าใจแบบบ่คิดอีปอนคืนเลยนะ โอ้ ปอนเยอะ นบละ
นี่ปอนกิมจินี่กินบ่
นบละปอนเนี่ย
กินได้หมดจากตัวแล้ว
เดี๋ยวข้อกินก่อนนะทุกคนนะ กินข้าวเย็นครับ
ร่ม
ตอนนี้ประมาณห้าโมง ห้าโมงเย็นเนาะ
อืม เย็นแท้มีฝนตก
แซ่บหลาย อร่อยมาก
ฮะ
บ๊ายบายนะคุณ คุณแม่สุริยาจะปอนผมนะตอนนี้นะไม่ได้ปอนกันมานาน
จะปอนคืน
หลายปีหลายสิบปีแล้วครับทุกคน <laughs> วันนี้แท้ดิ
มึงว่าเป็นตายักปอนหรือบ่
คิมิโนโตะ
ต้องกินกัน
คิมิโนโตะเอ้ย อืม
ผมบอกได้ปลาเค็ม
หืม กุ้งก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยอร่อยเหมือนคุณโสริยาเลยนี่มาหอมแก้มหนึ่ง
อะไร
คนลุกนะทุกคน ขอบคุณจริงๆครับทุกคนครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะ แล้วก็พิเศษแล้วครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ว่า มีน้ำใจที่ว่าเพิ่นใจดีหลายๆเนาะที่ว่าสนับสนุนอาหารของเราในวันนี้นะทุกคนนะขอบคุณจริงๆครับขอบคุณคร
อืมั
บ ใจเด้อ
ใช่
แสบไล่แสบไล่ อยากให้ทุกคนมาลองมามานั่งกินนำกันทุกคน แซ่บมากๆ
กับบรรยากาศฟ้าหลังฝน
อืมกับบรรยากาศริม แม่น้ำโขง หลวงพระบางวันนี้ก็ฝนตกทั้งวันนะทุกคนสองวันแล้วครับเมื่อวานกับวันนี้นะฝนตก พอดีโชคดีครับทุกคนครับ พอดีตอนกินกำลังมากำลังมาถ่ายคลิปนั่งกินนี่พอดีฝนฝนเสาอ่าฝนเสาตกนะ นี่แหละครับทุกคน อยากให้ทุกคนอยู่กับพิมพ์ไปนานๆนะ เพราะเราคือครอบครัวเดียวกันเราจะต้องอยู่กันไปนานๆมีอะไรเราก็ปรึกษากันนะทุกคน เป็นยังปลาหมึกจึงมีหนวด ทำไมปลาหมึกถึงมีหนวด
ถามกองถามโซ
ห้ามตัวเองนั่นแหละ โอเคเป็นคำตอบที่แบบ
กำลังสิตอบเมื่อกี้ยังท่ากินอยู่
ต่อมาต่อมา
อ่า ไม่ยังเกาะมามาดู
ทำไม หมึกปลาหมึกถึงมีหนวด
เป็นยังปลาหมึกให้มีนวด คันบ่มีนวดก็แปลว่าบ่เป็นปลาหมึก
นะทุกคนนะ
<laughs>
ทำไมปลาหมึกถึงไม่มีหนวดเออถึงมีหนวด ถ้าไม่มีหนวดก็ไม่ใช่ปลาหมึกนี่
<chuckles> สรุปเอียวยังจักคำตอบ
เพราะว่ามหาสมุทรมันไม่มีมีดโกน นี่ นะทุกคนบางมุกที่ไม่ควรเล่นก็ไม่ต้องเล่นนะทุกคนนะมันไม่ตลก <laughs> มุกอะไรอะ ครับทุกคน ตอนนี้ก็อิ่มมากๆนะ อิ่มแล้วติ
ยัง
อิ่มแล้วใช่ไหม
ยัง
ถ้าเธอไม่อิ่ม เธอสามารถมากินเราอีกได้นะ นี่นะทุกคน
อิ่มแล้วจัน
อิ่มแล้ว เกลี้ยงเลยครับทุกคนครับ หมึกกับกุ้งนะ หมดเลย แซลมอนครับ ดูแซลมอนนะ แซลมอนก็หมด เลือเลือซองสามซินครับ สุดยอดนะอาหารวันนี้นะ ท้องแน่นเลยครับทุกคนครับ ตื้นตันใจมากนะทุกคนนะ ซึ่งว่า อาหารวันนี้ก็ตามที่บอกแล้วครับ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสนับสนุนนะทุกคนนะ ขอบใจอีกครั้งครับ ขอบใจครับ ซึ่งว่า
ใจ
นี่ก็ เป็นรางวัลหรือว่าเป็นของขวัญที่ว่าพิมพ์ ทำ YouTube มาสามปีนะทุกคนนะ โอ้โหเป็นเป็นสามหมื่นเอ้ยบ่แม่นซึ่งว่าเป็นหนึ่งหมื่นซับที่แบบใช้เวลานานมากๆครับ สามปีกว่าๆสามปีนิดๆนะ ซึ่งว่าก่อนจะได้มันมา เพราะว่าทุกอย่างพิมพ์ทำโดยใจนะทุกคนนะ ทำทุกอย่างตั้งใจมากๆครับ และก็อย่าลืมครับ ดูคลิปของพิมพ์เลยนะครับ ดูคลิปแล้วอย่ากดข้ามโฆษณานะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้พิมพ์ไงทุกคน แล้วคนไหนที่ว่าเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์และ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะทุกคนนะ เพื่อจะไม่พลาดเวลาพิมพ์ลงคลิปคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนทุกคน โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ว่ามาร่วม ดูพวกเรากินข้าว <laughs> ขอบใจทุกคนหลายๆนะที่ว่า อยู่กับพวกเรามาตลอดครับ พวกเราสัญญาว่าจะรักทุกคนแบบนี้ตลอดไปและทุกคนคือครอบครัวของพวกเรานะครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆครับ ใจเด้อ บ๊ายบาย